กราบ สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมที่หน้าตาค่อนข้างจะดี แต่ยังไม่เท่าผมทุกๆคนกันด้วยนะครับผมนะ วันนี้เนี่ยผมจะพาคนดูไปดูเกมที่ผมเนี่ยดันแรงค์ใน patch ใหม่ก็คือขึ้น สามพันเจ็ดร้อย แต้มกับ สี่พันสามร้อย แต้ม ว่าการเล่นการไรเนี่ยมันจะต่างกันมากขนาดไหนนะครับผมที่ผมเนี่ยได้ตัด แต้มห่างขนาดนี้เนี่ยก็เพราะว่า ผมโดนดัก stream บ่อยครับไม่มีคลิปลง <laughs> คนดูก็ดูไปก่อนแล้วกันนะครับผมก็ถ้าใครอยากดูคลิปแบบไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาไว้ด้านล่างเลยอาจจะเป็นแบบว่าให้ผมเล่นกับดนบูสองต่อสี่หรือให้ผมไปแบบว่าเล่นกับนักแข่งบุรีรัมย์วาสนา หรือจะเป็นการให้ผมไปเล่นกับพี่ อาร์ ยู โอ เค เออเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็มีการสตรีมมิ่งนะครับผมทำให้เราเนี่ยรู้ว่าช่วงเวลานี้เนี่ยเขาว่างเราอาจจะไปแบบแฉลบปุ๊บ แล้วขอเขาเล่นอ่ายังไงเนี่ยก็ช่วยกันคอมเมนต์มาข้างล่างนะครับผมคอมเมนต์ไหนที่ยอดกดไลค์มันเยอะเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำตามคลิปนั้นเนาะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมในเกมกันก่อนเกมแรกเนี่ยมี challenge ชาใจด้วยคือพี่สอนน้องๆนะเวลาจะดู skill เนี่ยปุ๊บเนี่ยเราดูไปที่กลางจอปั๊บเราแบบพยายามแบบกดหัวลงมาเนี่ยดึงดึงดึงค้างกลับมาปุ๊บอ่านี่มันจะอยู่ตรงกลางพอดีเลย อืม เนี่ยคือเทคนิคการดู skill ของผู้เล่นคนอื่นที่แบบเราไปดูเว้ย เออ มันก็จะแบบดูเป็นเลยมันก็จะดูได้เลยทีเนี้ย อืมมันไม่ได้ยากอะไรการดู skill skill อะไรเงี้ยพี่ก็สอนได้อยู่แล้ว การเล่น Free Fire เนาะการเล่น Free Fire มันก็มีหลายรูปแบบ รูปแบบนี้เขาก็เรียกว่ารูปแบบก๊อป skill
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ปั๊บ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 
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ปั๊บปั๊บปั๊บ มา ไปไหนแล้วอ้าวลงข้างล่างแล้วโอ้โหหมดเลย หมดหมดเลยอ้าว มีอีกมีอีกตี้ มาแล้วจวดแล้ว ปู ตื้อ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 ตื่นจุกตื่นจุกไปไป ปุ๊บจุกไป จุกไป จุก เอ้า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  จุกไป จุกไป ปุ้ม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  ตื้อตื้อตื้อ
อยากได้เงินซื้อ item
ตื้อ ตื้อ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  ฮู้ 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 โชคดีเพื่อนโชคดี
ใจเย็นๆนะ
วู้ วู้วู้วู้ โชคดีเพื่อน my friend skill ดีๆก็ต้อง skill DETBUU อยู่แล้วจะรั่ว ถามแต่ถามมาได้เออ ถามแต่ละอันแม่งเหมือนงงกับชีวิตเฮ้ยแม่งเหมือนไม่ไหนหรอแม่งสัตว์เราอยู่เนี่ยแม่งงงอยู่เหมือนหมอ ถ้าพี่อ่านหนูโดยี่สิบ มาหน้าโปรไฟล์น้องน้องหลักคำแพง
ขอบคุณนะ
มาดิ ใครจะเอาไอ้ตัวนู้นหรือเปล่าหรือว่าตัวล่าง ใครก็ได้ ใครก็ได้ มาดิ เอ้ยอืม ก่อนระเบิดระเบิดระเบิด
Killing spree.
ก่อนระเบิดระเบิดอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง
แล้วถ้าเขาไม่โดละ
ถ้าเขาไม่โดเหรอ เราก็คงต้อง บอกลา เขียนใบลาพร้อมน้ำตาที่มันรินไหล จะบอกเจ้าไป ว่าในใจอยากได้โดเนต บิดอ้าวน้องทำไมทำอย่างนั้นนะยี่สิบมึงก็บิดเหรอเออแล้วแต่
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ไอเดดมีคน donate มา
ยี่สิบก็บิดกัน ขนาดยี่สิบยังบิดอะ
ดีว่ะได้เบส
ทีหลังก็ไม่ต้องสะกิดพี่หรอก น้อง เออสวัสดีครับน้องพริมโอ้น้องพิมพ์หนึ่งร้อยโลว้าว
ขอบคุณนะ
บวกครึ่งชั่วโมงนะครับ สุดยอดไปเลย โดคนแรกของช่องเรา ไอเดอร์ ทำไม stream พี่ไม่ขึ้นไรหนูเลยอืม อันดับที่แรก
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
น้องอาจจะโดนปิดตาปิดตาก่อนอันดับแรก ข้อที่สอง น้องเนี่ย อาจจะยังไม่ได้กดติดตามพี่ ข้อที่สาม น้องเนี่ยทุกวันนี้เนี่ย ไม่ได้ดูพี่บ่อย อาจจะไปฉลับช่องอื่น ฉลับช่องนั้นฉลับช่องนี้ฉลับช่องนู้นมันเลยไม่แจ้งเตือนให้ ขั้นตอนการแก้ไขหนึ่งยกเลิกติดตามกดติดตามใหม่ สอง เข้าไปในช่องพี่กดใจคลิปให้พี่ทุกคลิป
เยียเพียบ
อืมกดใจให้พี่เวลาเรากดใจเนี่ย มันจะทำการส่งสุดหล่อคนนี้ขึ้นไปที่หน้าฟีดอืม
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
ส่งขึ้นไปที่หน้าฟีดให้
ไอเดดมีคน donate มา
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
สู้สู้นะโอ้ย
สู้สู้นะ
ขอบคุณมากครับ ห้าแรง หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้โหสี่ชั่วโมงครึ่งนะครับทุกคน มาเด้อไปสิบอกเวลาเด้อ ขอเวลานะครับไม่นี่ขอสักสาวสี่ชั่วโมง
นอนก่อนละนะ
ครับผม ฝันดีครับฝันดี ฝันดีผีนอนด้วย เฮ้ยเฮ้ยเอา มาสิไม่ไอ้บ้านนายนวลน้องมีส่งการเขียนมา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 วู้มา
Spree. กำลังยึดคลังแสง
เอาแนวใดนิ
โป้ง โป้งไฮไลท์ไง ไฮไลท์คนดูเอาจริงนะเมื่อก่อนอ่ะผมเก่งกว่ายูเคอีก มาดิโอ้โห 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 บอกตรงนะไอ้บอกเราตีลูกนะมา มา อืม ว่ายิงไอ้ตัวนี้ดีไหมเสื้อขาวๆนี่น่าจะยิงง่ายกว่านะ มา มา โอ้ยเหี้ยเอ้ยอัดตัวแม่เลยสัตว์
เอาละ
หัวไม่ต้องไอ้เหี้ยมา มา มา มาอืมมา มาดิ ไปไหนเพื่อน เพื่อนเล็บ เพื่อนเล็บกลับมาเพื่อนเล็บมานี่มา มามาเออ
ค้นหาและทำลายเลย
หัวไม่ต้องยิงเว้ยเรายิงตัวแรงมามามาเออโอ้โหเอ้ย
Killing spree.
วู้
Spree.
มันจะไปยิงหัวกันทำไมวะ ในเมื่อตัวก็เท่เหมือนกันอะ
ซุปเปอร์แล้ว
ตัวก็เท่เหมือนกันคำคมอ่ะน้องคำคมนะครับ ความรักก็เหมือนก้อนหิน ถ้าน้องอยากได้สายสิญจน์ให้ไปหาหลวงพ่อ อืม นั่นแหละคำคมคำคมความรัก สิบห้าคิวรับฮานามิหนึ่งห่ออ่ารับตรงไหนครับพี่ รับตรงไหนนะถึงนะพี่อีกสองคิวนะ อ้าว ถึงครับพี่ถึงนะอีกสองคิวนะคิวละสิบด้วยดิตาเนี้ยโอ้ย
กำลังยึดคลังแสง
คำคมนะ
หวาน
เชียบ
โอ้โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มามา ว่าถึงแน่แหละสิบห้าคิวอะ แต่ว่าไม่รู้จะไปรับฮานามิตรงไหนขอเป็นห่อใหญ่นะ มามามาโอ้ย ปูด ปูดบล็อกว้าว มา
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ปื ด โป้ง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 บล็อก
Killing spree.
โอ้โห แม่งเอ้ย หมดเกิน ไอ้เชี่ย รู้ละไอ้เชี่ยกูจะตั้งชื่อว่าอะไรอ่ะ คินวูฟ วี สอง เนี่ยกูตั้งชื่ออย่างเงี้ย คินวูฟ วี สอง คิดว่าไงอ่ะเออ คินรอวันหอน เออคินรอวันหอนว่าไงคินรอวันหอน คินไม่ใช่หมาคินไม่ใช่ผี ไม่ต้องหนีคินหรอก เออ โป๊ะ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 นี่แหละเกมเรามันต้องอัดตัวเว้ยไปยิงทำไมมาหัวใครแม่งพายิงยิงหัวไม่ต้องนี่อัดตัวนี่ โป้งโป้ง บับบับบับนี่ไม่ต้องยิงหัวน่ะแค่ตัวก็นัดละเก้าสิบ เออ มาขอคนละหนึ่งแชร์ครับมาดูใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับกดไลค์ให้ผม
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
หนึ่งแชร์ ขอให้ทุกคนนะครับสอบผ่านทุกวันนี้กำลังจะสอบใช่ไหม ใครกำลังจะเข้าห้องสอบอาทิตย์หน้าขอให้สอบผ่านนะครับ
แม่เหล็กเลยค้นหาและทำลายเลย
มา ผมขึ้นไปสวบเลยจังหวะเนี้ย ผมเดาว่าน่าจะอยู่ชั้นนี้นะ โอ้แม่งอยู่ข้างบนเอ้ยเพื่อนโอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยมึงใครเนี่ย
นี้คนดูสามพัน
โอ้โห พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้โห โอ้
Killing spree.
มึงเป็นผู้ใดมึงมาแต่ทางใด โป๊ะโป๊ะโป๊ะ
ขอบคุณนะ
โอ้ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยน้อง เจอพี่ได้นะน้อง บัวโอ้ย มันไปไหนอีกแล้วมา เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย
คนละแชร์พอนะ
ปึ๊บ บ๊บ บุ๊บ มาแล้ว ไอเด็ดมาแล้วไอเด็ดมาแล้ว บ๊บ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 อุ้ย เกือบหลับอ่ะ โอ้โหไม่หลับได้ไงวะ ถ้าหลับไปนะสวยเลย เฮ้ยมีคนมา เฮ้ยคุณป้า อย่ามาซ่าแบบนี้ได้ปะอย่ามาซ่าแบบนี้ได้ปะคุณป้าคุณป้าครับ
ของอยู่นี่
ฮะ ฮะ เฮ้ย เฮ้ย
กดตายเพื่อนกดตายกดตาย
ปวดแล้วพี่ เฮ้ยตายได้ไงอ่ะ ตายได้ยังไง
ไปปะ
หัวเรายังอยู่ในวอลอยู่เลยนะเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ย ไม่ใช่แล้วโปรเฮีย ล็อกหัวสคริปต์ สคริปต์ชัวร์โปรล็อกหัว
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ของกูคืนเอาของกูคืน ของกูคืน
Killing spree.
กูเดทไม่เอาของคืนแล้ว
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
มาใครมันทำผมไว้ อีเจ๊อยู่ไหนเจ๊ เฮ้ยเจ๊อยู่นู่นสวย เฮ้ยอย่าอย่าซ้ำเพื่อนผมอย่าซ้ำเพื่อนผม โอ้ยโอ้ย โอ้ เฮ้ยโอ้โห เอียตั้งทัน
ขอบคุณนะ
ใครลอยมาไหม ไม่มีหรอเนาะ มีแต่คนคอยรักใครลอยไม่น่ามีเฮ้ยโบ๊ะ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 โอ้โห มันเจ็บจนขาดใจอยู่ตรงหน้าเธอเฮ้ย
ใช้ skill
ป้อง
หาและทำลายเลย
ล่วง โอ้โหสิบแปดสิบแปดสิบแปดแล้วร้อยแปดสิบร้อยแปดสิบ อุ้ย ร้อยแปดสิบนะโป๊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 ะ โอ้โอ้
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
สองร้อยมาแน่สองร้อยมาแน่ มาดิโผล่ดิเพื่อนโผล่เลย มีคนอยู่ชิดเราด้วยป่ะ ใช้ฟาร์มัส มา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  ป้าอย่าขวางป้า โอ้ยดอกเอ้ยจะขวางกูทำไมเนี่ย เออโอ้หัวหัวมาพี่หัวพี่ โอ้โป๊ะโป๊ะโป๊ะโอ้โอ้ โอ้อยู่ไหนนะเนี่ย โอ้ยพี่มานี่ขาดสองคิวสองร้อยสองร้อยมาเนี่ย รอร้านเลยโอ้โหแม่งยิงไปแล้ว เชื่อเอ้ยขอยิงหน่อยขอยิงหน่อย ขอยิงหน่อยพี่ มา มา
skill
มาโอ้ยยิงไม่เข้าเลยโอ้โดนลัดไอ้เชี่ยโอ้ยโดนใครลัดวะ ไอ้เชี่ยโอ้เหลือตัวเดียวโอ้ความปั่นสองร้อย จะได้แค่ร้อยเก้าสิบหรือเปล่าเนี่ย โอ้ พี่ผมขอตัวท้ายพี่ขอตัวท้ายพี่
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
พี่ ผมผมเองผมเองพี่พี่ พี่ พี่คิวผมพี่ โอ้ยดอกเอ้ยแม่งล้านคิวเราได้ยังไงวะไอ้เชี่ยเอ้ยแม่งคิวกูหายไปยี่สิบ กูหายไปยี่สิบไอ้เชี่ยเอ้ย แม่งลีหายไปหนึ่งห่ออ่ะ โอ้โหมันทำได้ยังไงวะ ลีหนึ่งห่อเลยนะเว้ย ได้ไหมเฮ้ย
ไอเดดมีคนโดเนทมา
เอาไปเหอะโอ้โห
เอาไปเหอะ ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ขอบมากครับพี่โอ้โห ให้มันต้องสองแดงอืม ขอบมากนะครับ สำหรับเกมที่หนึ่งของเราเนี่ยก็จบไปแล้วเนี่ยครับผมนะก็ดูให้เป็นสีสันการ entertain ในเกมนะครับผมนะ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยก็จะมีการ ไลฟ์สดแล้วก็พูดประมาณนี้บ่อยอยู่นะครับผมนะก็อยากให้คนดูเนี่ยใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมอารมณ์ที่ได้ทำไปเนี่ยมันเป็นการ entertain เพื่อให้แบบคนดูเนี่ยสนุกเวลาไลฟ์สดนะครับผมนะสำหรับเกมที่สองเนี่ยก็จะเป็นการเล่นกับเหล่าเหล่า เอฟ ซี ใน stream นะครับผมที่ขอกันเข้ามาเล่นนะครับผมนะก็จะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ
โอ้
ช่องน้องเดชกำลังจะระเบิดออกจากกันโปรดให้ทุกคนนั้น ช่วยรักษามันไว้โดยการโดเนทคนละหนึ่งหมื่น
<laughs>
ใครไม่มีไปกู้มา เฮ้ยไอ้เชี่ย โอ้โหเฮ้ โหเฮ้โอ้โหเฮ้
ขามือ เดี๋ยวไม่มาพี่
มาแล้วมาแล้ว
Double kill.
มันมาอยู่แต่เราก็ต้องชุบนะ
เกาะมา เอาเลย
กองไฟให้ ระเบิดนะ
Kill.
โอ้ข้างนอกมา
ได้มาอีกตัวนึง
ข้างนอกมาพี่ข้างนอกตัว
เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งซ้ำดีกว่า
Quadra kill.
อืมไม่ตาย โอ้ใบ ผีหลอกวิญญาณหอนเลยกู รอหน่อยอร่อยแน่ มันมีข้างนอกอีกตัววะ ไม่เหลือไม้วอดีวะ
เหลืออีกเหรอ
โคตรหวานอะ
Unstoppable.
คือโคตรซิ่งอะ
Rampage.
ซิกจัดจัดจัด
โคตรแบบโคตรจิงกาเบลอะ โคตรอิซาเบลล่าไอ้เหี้ย
ไม่รู้
<laughs> เจอแล้ว
ไม่
หวานเจี๊ยบไม่เชื่อ ไม่เคยพบเคยเห็นผู้ใดโหดขนาดนี้มาก่อน ไม่มีใครต่อต้านโอริออนพี่ได้เลยวะเชื่อเอ้ยโหดเกินเนี่ยมันต้องเรียกข้อผิดพลาดของศัตรูเว้ย คือถ้าเขาพลาดแบบยิงเราไม่โดนอ่ะมันก็คือเราแบบคือเราจะซิ่งเลยอ่ะแต่ถ้าเขายิงโดนเรามันก็ตายเลย
ของอยู่นี่
โคตรเหียนอ่ะ ตรงนี้มีโทก้อน
เก็บของตรงนี้
ศพตรงมากข้างใน
ของอยู่นี่ ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
เอ้ยมีอาร์คอีกแล้วว่ะเอออาร์ค drop บ่อยว่ะเจ๋งเลยอย่างนี้เล่นเก็บปืนอาร์คได้ เฮ้ยมีตัวโดนว่ะพี่โดนโดนเนาะ
โดนโดน
อยู่อยู่ซ้ายมือเนี่ยอยู่อียา เหี้ย เหี้ยชิดเลย มาตอนไหนวะไอ้เหี้ย เอา
ข้างนอกดาวข้างนอกดาว
สวย มีหน้ากำแพงนี่อยู่สองคนเลยวะ
ขอบคุณนะ
มึงมาแต่ใส่วะ
ไปที่คลังแสง
โอ้โอ้โอ้
มึงมาแต่ใส่บ่รู้ว่าใครเอามึงเข้ามา อืมอืมเราวิ่งไปทางเขื่อนดีกว่า
ของอยู่นี่
ทางเขื่อนทางเขื่อนอ้อมไปอู่เรือ
ขึ้น
เฮ้ยนี่ไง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 โอ้โหว่าแล้ว น็อกหนึ่ง นอกวงยิง เอ็งยิงฟรีเอ็งยิงฟรีอยู่ขวามือพวกเอ็ง ไอ้วอเขียวไอ้วอเขียว
ดาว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 
ในในข้างในวงยิงมาพี่ยิงพี่มา
โดนโดน โดน
ไปขึ้นรถดีกว่าขึ้นรถแล้วไปเอามันดีกว่าพี่ไป
โดน
อยู่ตรงเนินอันนั้นอะ เนินป่อง
พี่เนินเนินขวามีเนินขวามี
ขวาก็มีใช่ไหม ต้นนี้ขึ้นรถต้นนี้
นี่นี่ตรงนี้
พบศัตรูแล้ว
ไหนวะ
ลงมาดิขวาขวา
ต้นหลังต้นหลังหลังหลัง เอาเฮ้ยเออดิเออดิมึงเออดิมึง
เออเลย
ไปไปไปลงลง บึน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  นี่ไอวอตั้ง นี่ไงซ้ายซ้ายซ้ายบ้านไม้
โดนโดน มีมี ตรงไอ้วอลมี
ลัมโบ ลัมโบ ลัมโบ
เออไม่ออกเลย
เอาหายเว้ย
บอกเลย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้พีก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 กันไหนใช่ปะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ไอ้โดนไปร้อยแปดสิบอะใช่ป่ะวะ หรือร้อยเท่าไหร่ไม่รู้อะ
จอให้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 รอดิ ดาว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 
สวย เฮ้ย
มีเหรอ
มีอีกมีป้า ดาว
เออเออเออไปแล้ว
เนี่ยเวลาเจอคนมันจะเจอประมาณนี้เนี่ยแบบเจอแบบปุ๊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 บ ผุดมาเทียตัวเทียตัวเทียตัว
หน้าใส่กันอยู่เลยหน้าใส่กัน สองคน อุ้ยไอ้เหี้ยมัน
ชวนชวน
อ๋อรู้ว่า
ขอบคุณนะ
ดาวหนึ่ง หลังบ้านฟาร์มกับบนหลังคาบ้านชุบอ่ะ
Killing spree.
สวย
มาฟาร์มเรา
เฮ้ย อ้าว พี่ดำ พี่ดำเล่นจังซี่กับบ่ไหวด้วยพี่ดำ
Killing
เฮ้ยเฮ้ยนี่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 
ขอบคุณนะ
ฝั่งฝั่งข้างฝั่งข้าง
ลงรถมี
โอ้ลากเลยหมดเลยวะ
ลงรถดาวลงรถดาว
ตรงเนินกับพี่ตัวหนึ่ง เนินแล้วก็ตรงชิดพี่เลย เฮ้ยพี่ดาวพี่ดาวพี่ดาวยิงหน่อยยิงหน่อย โอ้มันซ้ำว่ะ ชุบได้ปะชุบตู้ได้ปะ โอ้แพ้สไนว่ะ
ไม่ได้
สวยสวยเกิดแล้วเกิดแล้วสไนตายยังวะน่ะ โอ้ยเชี่ยอยู่บนไอ้นี่สี่คนอยู่บนปล่องหลุดเลย เอ้ยมันกำลังจะวิ่งขึ้นมาไอ้มินพิษยิงได้ไหม
เหี้ยสไนไม่ตาย
ออมสินออมสินมายิงฝั่งนี้ออมสิน
สไนไม่ตาย
มีหลังได้ไหมพี่
น้องพีทเจาะได้ไหมพีทพี่แหลก
จะได้จะได้จะได้
พี่แหลกเจาะเลยพี่แหลก
พี่เห็นแล้ว
ออมสินอยู่ไหนออมสิน
เนี่ยอยู่ข้างใน
ยิง
Team Wipeout.
อ๋อตายแล้ว
ผมมี ไอ้ดำไอ้ดำ ไอ้ดำ ไอ้มีพี่
พี่เจาะอยู่ฝั่งพี่อ่ะ มึงมาเข้าฝั่งนี้ดิ พังพังไอ้บอลพัง ไอ้สไนนี่มา
Team
ตาย
สวย
Wipeout.
ระวังบนหอยิงนะเว้ยบนหอสี่คนเลยนะเว้ยน้อง
มันมีปืน
เดี๋ยว
มาเล่นชิดขวาไว้ดีกว่ามั้ง พี่ออมสินผมขอเกาะสามเลยพี่ออมสิน พี่เอาเกาะสองไป
ได้ได้ได้
ผมมีเส้นดีดติดไปไหนได้
อืมพี่มีโดนฮิว
บนนู้นน่าจะมี
พบศัตรูแล้ว
เฮ้ยขวาขวาขวานี่นี่นี่ มันตั้งให้ว่าเข้ามานี่ตรงนี้ อยู่อยู่คอนอยู่คอนปิดได้ไหม
ใน
นี่ไงมันโดนยิงโอ้โหไอ้เชี่ยไอ้นั้นโดดลงมาจากข้างบนป่าวะ
ในนี้มี อันนั้นอันนั้นตายไม่ตาย
สวยสวยสวย
ข้างนี้
สวยสวยสวย
นี่ยัง
ตายแล้วนะตัวเนี้ย
ถ้าเป็นหมึกเสียงอีก
เอ้าพี่ยิงมันได้ไงอ่ะตัวเนี้ย ตัวนี้มันโดนพี่ยิงตายเหรอตัวที่ผมอยู่เนี่ย หรือไม่ใช่วะ
อุ๊ยโดนมาข้างบน
ตอนแรกพี่เห็นบนโดมอ่ะสี่คนอ่ะ
โดนมาจากข้างบน
ไม่รู้มันลงยังวะ
ผมยิง ผมยิงไปหนึ่ง
บนโดมอ่ะนะ
ใช่
เมื่อกี้
มันโดดลงมาข้างล่าง
อืม
ของ
ถ้าเราขึ้นเนินตอนนี้แม่งสยองแน่เลยมันอยู่ข้างบน
ผมไม่ใช่อังกฤษนะ
นี่แต่พี่ก็ไม่รู้ว่าจะใช้ยังไงวะเฮ้ย
นั่นเลย
ข้างบนนี้มีคนยิงกันวะ พี่ซัดเลยแล้วกัน โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยเกาะโอ้โหเกาะหาย
อุ้ยเราด้วย
ตรงนั้นสองตัวเลยอ่ะ
โอ้
มีซ่อมเกาะไหม
ในศพผมน่าจะมีอยู่
แต่น่าจะไปไม่ได้แล้วศพนั้น มีซ่อมเกาะไหมพี่ กล่องเหลืองอ่ะ ไม่มีเหรอ
Wipe out.
ข้างบนนั้นสามตัวอ้าวมึงตกลงมาแล้วนี่ อ้าวตายวงมาเด้อบักละโอ้ยังวะ พี่รับหน้าให้หน่อย <laughs> ถอยก่อน หาหาซ่อมเกาะแป๊บ โอ้ไม่มีเลย
มันมันผมมาแล้วพี่สองตัว
อืม
อืม
ซุปเปอร์ฮีโร่ไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ย วัดกับกูสักคนดิ โอ้โหโอเลออนแม่งไม่มีด้วย อ้าวหวาน โอ้โหไอ้เชี่ยเอ้ย เนี่ยส้มกล่อมไม่มีอ่ะ สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ยก็จบไปแล้วนะครับทุกคนใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ บ๊ายบาย